สวัสดีครับผม วันนี้นะครับผมจะมารีวิวรถนะครับผม เจ้า Isuzu นะครับผม Dragoneye นะครับผม ที อาร์ Supreme นะครับผม รุ่นนี้จะประกอบโดยโรงงานไทยรุ่งนะครับผม เป็นเครื่อง สองจุดห้า Direct นะครับผม รถคันนี้เป็นปี ศูนย์หนึ่ง นะครับผม หรือโฉม Dragoneye นะครับผม รุ่นนี้ก็จะเป็นหน้าหวีแล้วนะครับผม ใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับผม เป็นปี ศูนย์หนึ่ง นะครับผม เป็นรถมือเดียวป้ายแดงด้วยนะครับผมคันนี้ สีสันเดิมทั้งคันนะครับผม ไม่เคยทำสีนะครับผม สวยเดิมบางทั้งหมดนะครับผม หน้าท้ายสวยไม่มีชนเลยครับผม คางสวยนะครับผม ไม่มีปีนเลย รถสวยมาก ครับ ริ้วรอยอาจจะมีบ้างนะครับผม ตามอายุการใช้งาน แต่เจ้าของดูแลรักษาดีมากเลยนะครับผม คันนี้ อ่า สีสันสวยเลยนะครับผม สีตีได้ประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับผม ริ้วรอยก็อาจจะมีบ้าง เราดูหลังคานิดนึง สีสันเดิมหมดเลย เดิมบางทั้งคันนะครับผม อ่า นี่ ภายในเลี่ยมๆอย่างนี้เลยนะครับผม ภายในสวยมาก เหมือนรถป้ายแดงอะครับผม เบาะไม่มีขาดเลยนะครับผม เบาะสวยแผงข้างสวยหมดเลยนะครับผม ทั้งสี่ประตูเลยนะครับผม อ่า สวยหมดเลยนะครับผม คันนี้ ถือว่าเป็นรถสะสมได้เลยนะครับผม อีกคันหนึ่ง อ่า เปิดดู ทุกซอกทุกมุมเลยนะครับผม อ่า อยู่ครบเลยนะครับผม เพดาน เพดานสวยครับผม เพดานสวยมาก ใครที่หารถรุ่นนี้ใช้งานอยู่นะครับผม การันตีเลยว่าไม่ผิดหวังนะครับผม และที่สำคัญนะครับผม ไมล์หกหมื่นแปดพันโลแท้นะครับผม คันนี้ รถสภาพนี้กับ โดยรวมนะครับผม สมกับไมล์แน่นอนนะครับผม ช่องแอร์เราเปลี่ยนให้มาหมดแล้วนะครับผม พวงมาลงพวงมาลัยสวยหมดเลยนะครับผม มีอาจจะมีวิทยุเปลี่ยนมาแล้วนะครับผม ตามความทันสมัยของสมัยนี้นะครับผม กระจกไฟฟ้าสี่บาน นี่ที่ล็อกเกียร์ยังเป็นของ อีซู อยู่เลย อ่า เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังดีกว่า เครื่องเดียวติดเลยนะครับผม แอร์เย็นนะครับผม แอร์เย็นใช้งานได้ปกติเลย ไมล์หกหมื่นแปดพันโลแท้ๆเลยนะครับผมคันนี้ไม่มีการกอไมล์เขี่ยไมล์ใดๆทั้งสิ้นเลย เพราะว่าเราไม่ทำอยู่แล้วนะครับผมเรื่องการกอไมล์ สภาพรถโดยรวมภายนงภายในเข้ากับรถครับผม หกหมื่นแปดพันโล เป็นกระจกไฟฟ้านะครับผมสี่บาน อ่า เครื่องนิ่งๆใสๆแบบนี้เลยนะครับผม อ่าเราไปชมด้านท้ายกันบ้าง คันนี้น่าจะเคยเป็นรถนั่งนะครับผม น่าจะเคยเป็นรถนั่ง อ่า ไฟท้ายติดครบนะครับผมตอนนี้เปิดไฟเรียบร้อยแล้ว แอร์หลังน่าจะใช้งานได้อยู่นะครับผมยังไม่ได้ตัดออกนะครับผม ไอ้ที่เห็นเป็นดำๆน้ำตาลน้ำตาลนี่คือพิงโค้ดโรงงานนะครับผม เจ้าของเก่าพ่นมานะครับผม พ่นมาทุกจุดเลยนะครับผมคันนี้ กันสนิมนะครับผม อ่าประมาณนี้ พื้นกระบะสวยหมดเลยนะครับผม อ่า ตะเข็บเดิมนะครับผมไม่มีชนเลย เป็นป้ายฟ้านะครับผม แต่ลูกค้าซื้อไปสงสัยน่าจะเป็นป้ายดำแล้วนะครับผม ถ้าป้ายฟ้าก็ต้องมีตัวเก้าอี้ด้านหลังนะครับผม ถึงจะได้ป้ายนี้ต่อ แต่สำหรับใครที่อยากเอาหลังคาออกอยู่แล้วก็กลับเป็นป้ายดำครับผม เรามาดูแผงประตูฝั่งนี้กันบ้าง สวยเดิมหมดเลยนะครับผมคันนี้ สภาพเรียกว่าหนึ่งในพันหนึ่งในร้อยก็ได้ครับคันนี้ สภาพสวยสมบูรณ์รถน่าใช้มาก อืมมาดู ดอกยางลายยางโอ้โหยังอยู่ เจ้าของเปลี่ยนมาก็ไม่ได้ใช้นะครับผมเป็นยางมิชลินด้วย น่าจะปียี่สิบสองครับผม เจ้าของเปลี่ยนมาก็น่าจะไม่ได้ใช้ รถสวยครับผมสวยมาก ใครที่หาดราก้อนไนน์ดีกว่าสี่ประตูใช้งานอยู่คันนี้ผมรับรองว่าไม่ผิดหวังการันตีเลยครับผม ไฟหน้าติดครบนะครับผม การันตีว่าสวยจริงๆ ตัวผมเองก็ยังอยากได้ไว้ใช้เลยนะครับผมคันนี้พูดตรงๆเลย ขายไปแล้วก็ไม่รู้จะหาได้ที่ไหน แต่สมบัตินะครับผม ผลัดกันชมดีกว่า คันนี้ผมก็ได้ขับมาประมาณ สองสาม วันแล้วนะครับผม รถขับดีมาก ขับดีกว่ารถใหม่ๆอีกครับผม อ่า เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องสักครู่นะครับผม ครับผม เปิดห้องเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม สวยๆใสๆเดิมๆแบบนี้เลย เครื่องดีเนียนมากเลยครับผม คันนี้ เดิมทุกจุด ประมาณนี้ครับผม น็อตฝาประมาณนี้เลย ซิงโครนโรงงานนะครับผม พ่นกันสนิมไว้ อยู่ครบเลยนะครับผม แผ่นเพจสวยนะครับผม เพจเดิมนะครับผม ไม่มีแกะ ประมาณนี้เลย แต้มสีโรงงานยังอยู่ทุกจุดเลยนะครับผม สวยมากครับผม เครื่องดีขับดีเลยนะครับผมคันนี้ ห้องเครื่องก็ประมาณนี้ครับผม สำหรับใครที่หาใช้งานอยู่นะครับผม คันนี้ได้ไปบอกเลยว่าคุ้มมาก กับสภาพรถ หกหมื่นแปดพัน โลนะครับผม สีสันรอบนอกสวยเลย สีตีประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ริ้วรอยอาจจะมีบ้างตามอายุการใช้งานนะครับผม สภาพรถแบบนี้นะครับผม กับภายในสวยๆ โดยรวมแล้วไมล์แท้แน่นอน ไม่ช้ำนะครับผม ภายในไม่ช้ำสวยๆเลย อ่า ภายในไม่ช้ำเลยนะครับผม สวยมาก เหมือนรถใหม่เลย ภาษีก็ ยี่สิบเก้า มกรานะครับผม หกเก้าแล้ว ปีหน้ากันเลย ใช้งานกันได้อีกยาวๆเลย อ่า ราคาตลาดรุ่นนี้นะครับผม ก็อยู่ประมาณ แปดหมื่น ถึงแสนกว่าบาท แล้วแต่จะขายกันนะครับผม แล้วแต่สภาพรถด้วยรุ่นนี้ อ่าสำหรับคันนี้นะ ผมขอตั้งราคาไว้นะครับผม หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับผม ใครที่สนใจนะครับผมเบอร์โทรนะครับผม ศูนย์ หก หนึ่ง แปด ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด แปด นะครับผม โทรสอบถามพูดคุยกันได้นะครับผมราคารถได้นะครับผมต่อรองหน้ารถเท่านั้นนะครับผม ใครที่ชื่นชอบสนใจก็มาชมรถก่อนได้นะครับผม อ่ารถคันนี้จอดอยู่รังสิต-ปทุมธานี ยี่สิบเก้า นะครับผมสามารถจับ จี พี เอส มาได้ในตามนี้เลย ส่วนต่างจังหวัดนะครับผมมีบริการขับส่งได้นะครับผมคิดตามระยะทางนะครับ สภาพรถแบบนี้ภายในสวยๆห้องเครื่องสวยไมล์ หกหมื่นแปดพัน โล ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทพอครับผม คันนี้ขอขายสภาพรถนะครับผมขอขายคนที่เข้าใจนะครับผม ส่วนใครที่บอกว่าแพงมันก็แพงอยู่ครับผมแต่ว่ากับสภาพรถอย่างนี้คือหายากนะครับผมส่วนตัวแล้ว ราคาอยู่ที่ความพึงพอใจทั้งสองฝ่ายนะครับผม กับสภาพรถแบบนี้ มีครับผมราคา แปดหมื่น แสนหนึ่งก็มีครับผม แต่อย่างที่ผมบอกอยู่ที่สภาพรถเขาด้วย หาสวยสมบูรณ์ก็อยู่ประมาณแสนบวกลบนะครับผมรุ่นนี้ ประมาณแสนหนึ่งถึงแสนสองแสนสามเลยก็ยังมี คันนี้ขอขายเพียง หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น แบ่งกันแบ่งกันไปชมนะครับผมกับสภาพรถแบบนี้ หกหมื่นแปดพัน โลแท้นะครับผม รถคันนี้ผมวิ่งอยู่ใช้งานทุกวันนะครับผม ก็ยังใช้งานนะครับผมทุกวันเลย อ่า ส่วนเจ้าวีโก้ก็ยังอยู่นะครับผม หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับผมคันนี้ รถพร้อมใช้เลยครับผมรถสวย อ่าสำหรับวัยรุ่นนะครับผมที่ชื่นชอบ อ่าวันนี้ก็ฝากเจ้า ISUZU DRAGONEYE คันนี้ด้วยนะครับผม ที อาร์ Supreme นะครับผม เจ้า สองจุดห้า Direct คันนี้ด้วยอีกคันหนึ่ง อ่าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยด้วยนะครับผมทีรถบ้านสภาพดีนะครับผม อ่า สำหรับวันนี้นะครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ